ฮัลโหล สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าในลุคแบบของ Venus นะครับ ว่าแต่งอย่างไรนะฮะให้ดูแบบน่ารัก ดูเป็นแบบ friendly เข้าหากันได้ เป็นลุคที่ไม่เยอะเบาๆ ความเป็นนัทมาดูกันว่านัทแต่งอย่างไรให้ดูหน้าเด็กเข้าหากันได้
ว่า
ธรรมดาแต่ดูดีนะฮะ โอเคไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับ Venus ก็จะใช้เป็นตัวบำรุงอะไรก็ได้นะครับ ที่ซื้อในเซเว่นซื้อในอะไรก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วมีเยอะมาก แต่วันนี้จะใช้เป็นตัวนี้ละกันเนาะ บางทีอาจจะใช้ สองสาม ตัว แต่ตัวเนี้ยวันนี้จะใช้แค่ตัวเดียวก็คือตัวนี้นะครับ เจลวิตามินซี หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม มีส่วนผสมของกลูตาวิตามิน บี สาม นะครับ มีส่วนช่วยในเรื่องของรอยดำดูลดเลือนลงนะครับ มีผิวที่กระจ่างใส ผิวเด้งดึง ฉ่ำน้ำ แล้วก็ช่วยในเรื่องผิวแลดูกระชับ ริ้วรอยดูลดเลือนนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าเป็นของ ตัวนี้เป็นของ NAMI นะครับ ตัวนี้นะครับ I am fresh with C จากส้มเกาหลีนะครับ เจจุวิตามินซี Brightening Gel นะครับ เป็นสูตรเจล แล้วก็มันจะหอม มีความเป็นวิตามินสูง
นี้
จะปราศจากแอลกอฮอล์นะครับ
L
ปราศจากพาราเบน แล้วก็ปราศจากจากซิลิโคนด้วยนะครับ จะมีบอกอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้ด้วย โอเค มาทากันเลยนะครับ ปกตินัทจะใช้ตัวบำรุงนะครับ อย่างน้อยสองอย่างอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้จะใช้แค่ตัวเดียวนะครับ เป็นตัวนี้เลยโอเค เสร็จกันแล้วในเรื่องของลงตัวแรกไปก็คือตัวเจลวิตามินซีตัวนี้นะครับ จาก NAMI นะครับ ก็รอให้มันแห้งสักแป๊บหนึ่งนะครับ ใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวก็แห้ง
Of the one you killed. Only one question really matters.
ต่อไปนะครับ เป็นในส่วนของกันแดดนะครับ ที่นัทใช้อยู่ทุกวันนะครับ ก่อนหน้านี้นัทจะใช้แค่หลอดเล็กนะครับ ก็คือหลอดขนาดหลอดขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะครับ แต่นี้ก็คือซื้อมาหลอดใหญ่เลยก็คือ ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ จะบอกว่า Biore ตัวนี้กันแดดตัวดีมากๆ เดี๋ยวจะมาบอกข้อดีของกันแดดตัวนี้กันนะครับ เป็นคลิปต่อไปเนาะ อันนี้ก็คือทุกวันนี้นัดใช้ตัวนี้ก็คือมันดีมากๆ อันนี้ชื่อยาวไม่แพ้กันนะครับ ก็คือมีชื่อว่า Biore ยู วี Water Gel เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก สี่บวกด้วยกันนะครับ Aqua Rich นะครับ ก็คือง่ายๆคือ Biore ยู วี Aqua Rich นะครับ รุ่นนี้ ซึ่งขายดีมากๆตัวหนึ่งของ Biore เลย หลอดเวลาเปิดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สะดวกมากๆ หรือถ้ามันใกล้จะหมดนะครับ เราก็สามารถคว่ำนะครับ วางอย่างนี้ได้ แล้วก็เวลาจะบีบออกมานั้นก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ส่วน มันอยู่ส่วนนี้แล้ว วันนี้นะครับนัดก็จะใช้ลิปอยู่สองตัวด้วยกันก็คือสองตัวนี้นะครับอ่าตัวแรกก็จะเป็น Maybelline New York Sensational Liquid Matte นะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าตัวนี้เป็นลิปกึ่งกึ่ง matte แล้วก็กึ่งครีมนะครับ ช่วยในเรื่องของอ่า น่าจะใช้ในส่วนของการปกปิดใต้ตาดำนั่นเองนะครับ ก็คือมันดีมันกึ่ง matte กึ่งครีม คือแบบ ทาได้ง่ายนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ ปิดใต้ตาได้ดีมาก ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งศูนย์นะครับที่ใช้อยู่ จะเห็นว่าด้านข้างนี้ครับ หน้าหรืออารอบดวงตาของเราจะเป็นสีชมพูชมพูนะครับ เนื่องจากเรา ใช้ตัวนี้นะครับในการปิดใต้ตาดำนะครับ โอเค เราก็ ทำการปกปิดใต้ตาดำเรียบร้อยนะครับ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเนาะ ก็คือเอาง่ายๆจริงๆในชีวิต everyday ของนัทก็คือถ้าไม่ได้ใส่รองพื้นหรือแป้งพับอะไรอย่างเงี้ย แต่งแค่นี้นะครับ ก็คือ ปกปิดใต้ตาดำนะครับ บนล่างแล้วก็ใส่ลิปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่แป้งฝุ่น อ่า แล้วก็ใช้แป้งฝุ่น แล้วก็สเปรย์น้ำแร่จบนะครับ การแต่งหน้าแค่นี้คือจบมากๆ แต่ที่สำคัญก็คือที่เราต้องใช้ก็คือตัวบำรุงก็กันแดดเนาะ คือที่เราต้องใช้ทุกวันนะครับ เน้นย้ำมากนะครับ ในเรื่องของกันแดด แต่วันนี้เราก็จะไม่จบแค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของรองพื้นนั่นเอง ในส่วนของรองพื้นก็จะเป็นตัวดีตัวเดิมนะครับ ที่นัด love มากๆ ตัวนี้ก็จะเป็น Maybelline Super Stay twenty-four Hour Full Coverage Foundation นะครับ ที่ปกปิดได้ดีมาก แล้วก็แบบติดทนนานมาก เรียบเนียนมาก เกลี่ยง่ายมาก คือ love มากตัวนี้นะครับ ที่ราคาจับต้องได้ สองร้อย กว่าบาทเองเนาะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แต่ถ้าใครช้อปปิ้งออนไลน์ทั้ง Shopee Lazada อย่างเงี้ยก็จะได้รับส่วนลดไปเนาะ ก็เหลืออยู่ที่ สองร้อย กว่าบาท ก็คือคุ้มกว่าเดิมนะครับ อ่า เบอร์ที่นัทใช้นะครับ ก็จะเป็นเบอร์นะครับ หนึ่งสองแปด นะครับ ก็คือเป็นเบอร์ที่ อ่า ไม่ได้ขาวมากแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เข้มมากนะครับ ก็คือเป็นผิวสีน้ำผึ้งอย่างเราเนาะ โอเค ในการลงรองพื้นนะก็จะใช้เป็นฟองน้ำนะครับ ตัวนี้ของ iMagic นะครับ ก็จะบีบตัวรองพื้นบนฟองน้ำไปนะครับ แล้วก็ มาลงกันเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับก็สามารถทารองพื้นได้ทั่วใบหน้านะครับ แต่สามไม่แต่ไม่สามารถเข้าซอกซอนนะครับ บริเวณร่องจมูกนะครับ ร่องใต้ตาอะไรแบบนี้ไม่สามารถเข้าได้นะครับ เวอร์มาก ไม่ว่ารุ่นไหนของ Maybelline นะครับ แนะนำเลือกรองพื้นที่สีสว่างกว่านะครับของสีผิวของเรา เพราะว่าสี รองพื้นของ Maybelline นะครับ คือสีมัน drop ง่ายมาก แต่ว่าติดทนดีมากมากนะครับ แต่ก็ยังคงแลดูความเรียบเนียนได้ดีเหมือนเดิมนะครับ แต่สีก็จะ drop กว่าเดิมนิดนึงเนาะ ต่อไปนะครับก็มาในถึงส่วนของแป้งนะครับ ก็ตัวดีตัวเดิมนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วนัดจะใช้อยู่สองรุ่นก็คือ Maybelline เหมือนกัน แต่ว่าจะมีอยู่สองรุ่นนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตลับสี่เหลี่ยม แต่ตัวนี้ตลับกลมนะครับ ตัวนี้ก็จะถูกกว่าอยู่ที่ร้อยกว่าบาท แต่ตัวนั้นสี่เหลี่ยมก็คืออ่ามีความผสมรองพื้นมากกว่า แล้วก็ เอส พี เอฟ กันแดดได้สูงกว่าตัวนั้น สามสิบสอง แต่ตัวนี้ เอส พี เอฟ กันแดดอยู่ที่ ยี่สิบแปด พี เอ บวกบวกนะคะ คุณคุณกันอยู่เนาะ จับมาตั้งแต่เปิดคลิปเลยนะฮะ ตัวนี้ Fit Me ก็คือตัวนี้ก็ออกใหม่เหมือนกัน เราก็จะไม่ทาหนักมาก เพราะว่าเมื่อกี้เราก็ได้ลงรองพื้นมาแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับ อย่าเพิ่งตกใจกับหน้านะ เพราะว่ามันตอนนี้เหมือนดูลอยมากๆนะครับ ต่อไปนะครับมาในส่วนของสเปรย์น้ำแร่นะครับ ที่ราคาถูกนะครับ ห้าสิบ กว่าบาท แต่เป็นของ cutepress Soft Tanning Mineral Facial Mist นะครับ ก็คือแบบตัวนี้หอมมากนะครับ ก่อนใช้แนะนำว่าให้ไปแช่ตู้เย็นนะครับ มันจะเย็นแล้วก็หอมดีมาก ก็คือนัดจะลงเป็นสองรอบนะครับ ก็คือหลังจากลงแป้งนะครับ แล้วก็หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จนะครับ เดี๋ยวมาลงอีกที ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเติมเต็มในส่วนของการแต่งหน้าเนาะ ก็นัดจะใช้เป็นก่อนแรกเลยนะครับ นัดก็จะใช้เป็นตัวดินสอเขียนคิ้วตัวนี้ของ โอ ดี บี โอ นะครับ ก็จะเขียนดีมากๆ แล้วก็ติดทนนะครับ กันน้ำด้วยนะครับ ยังไม่ได้เขียนคิ้วนะครับ ก็จะเขียนในส่วนของขอบตาข้างในตาของเราก็จะชัดขึ้นเนาะ นัดก็จะลงบริเวณขอบตาบนแล้วก็ขอบตาล่างนิดนึงให้ดูมีมิติได้ดี ต่อไปก็จะเป็นส่วนของการเติมสีบนชั้นตานะครับ ก็จะใช้เป็นตัวเดียวกันนะครับ ก็คือยี่ห้อเดียวกันของ โอ ดี บี โอ นั่นเองนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า โอ ดี บี โอ Smiley Blushing นะครับ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จะแรงหน่อยเนาะ ก็ถามว่าทำไมลุค everyday แบบแบบเรานะคะ ต้องใช้สีทาตาด้วยนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะ อันนี้ใช้สีทาตาแล้วก็อีกข้างไม่ได้ทาอะไรเลยนะครับ ก็มันจะดูหน้าลอยๆนะครับ มันไม่มีมิตินะครับ ก็คือไม่ได้ต้องเพิ่มสีที่มันเหมาะสมนะครับ บนชั้นตาของเรา ก็นะก็จะทาใต้ตาแล้วก็ขอบตาล่างด้วยนะครับ บางๆ ก็มิติก็จะเริ่มมาขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าจบแค่นี้ก็คือจบสีเดียวจบนะครับ แต่นะจะไม่จบนะครับ ก็จะใช้เป็นตัวไดโซตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นเป็นมีความสีมีความเป็น glitter สีชมพูเล็กน้อยนะครับ ก็ให้ดูความมีความเมลวาว ก็คือตัวนี้นะจะทาลงด้วยมืออย่างนี้เนาะ โอเค บริเวณหัวตานิดหนึ่งนิดเดียวนะครับ บริเวณหัว ถ้ายังไม่พออีกนะครับ ก็เพิ่มมิติตาได้อีกนิดนึงเนาะ อีกนิดเดียวสุดท้ายละ ไม่เพิ่มนะครับ ก็จะเป็นตัวจริงๆแล้วตัวนี้เป็นตัวแบบ contour นะ แต่เราจะมาลงใต้ตานิดนึงนะครับ ที่เป็นสีน้ำตาลอย่างนี้เนาะ ก็จะมีสองสีของ novo two Color Repair นะครับ ก็ จะใช้สีเป็นตัวอ่อนที่สุดนะครับ บริเวณนี้ นี่เดียว นะครับ เพื่อเพิ่มมิติ นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นส่วนของการ blush on นะครับ ก็จะไปใช้ตัวเดิมนะครับ โอ ดี บี โอ ตัวนี้เลยนะครับ ศูนย์หนึ่ง บริเวณนี้นะครับ ชิดขอบตาเลย ประมาณสองรอบก็โอเค มาในส่วนของการ contour นะครับ ก็จะใช้ตัวเดิมเหมือนเดิมนะครับ ของ novo นะครับ ก็จะขยับมาใช้แปรงที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ ก็สามารถผสมสองอันได้เลยนะครับ แล้วแต่ความ เข้มอ่อนนะครับ ของผิวหน้าของเราเลย การ contour นะครับ ก็จะเริ่มจากบริเวณหูตรงนี้นะครับ โหนก ก็ brush ได้เลย แล้วก็บริเวณโคนผมนะครับ ก็จะ brush ด้วยเนาะ ตอนนี้เหงื่อแตกมาก แล้วก็บริเวณคางนะครับ ขอบคางก็ลงได้เลย เพื่อเป็น เพื่อให้คนมีความรู้สึกว่ามีมิติได้มากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของการ contour จมูกก็จะใช้สีตัวนี้แหละ แต่ว่าจะใช้ตัวอ่อนนะครับ ในการ contour ถามว่าทำไมในการ contour นัดคือใช้แปรงตัวเดิมนะครับ นัดถนัดแปรงนี้แปรงเดิมนี่แหละ ก็คือชอบแปรงใหญ่ในการ contour จมูกนะครับ หลายคนก็คือชอบแบบเอาแปรงขนาดเล็กนะครับ ขนาดพอดีมา contour แต่นัดชอบอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าจมูกของนัดใหญ่นะครับ ก็สามารถใช้อย่างนี้ได้เลยเนาะ โอเค จมูกของเราก็มีมิติได้มากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็มาในส่วนของการลง คิ้วนะครับ ก็คือนัดจะไม่ลงคิ้วอะไรเยอะมาก ก็แค่แบบ ตัวเดิมเลยนะครับ ดินสอเขียนคิ้วของ โอ ดี บี โอ นะครับ ก็จะปื๊ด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 นิดนึงนะครับ ห่างคิ้วให้ดูมีมิติกว่าเดิมก็แค่นี้นะครับ ก็จะปัด เพราะว่านัดเป็นคนที่มีคิ้วอยู่แล้วนะครับ ก็คิ้วค่อนข้างดกเลย แค่นี้เสร็จนะครับ ปัดเนื้อตืดตืดตืดนะครับ เพื่อให้มันมีสีนิดเดียวแล้วก็ปัดปัดปัดให้มันเป็นทรง เสร็จได้เลย แค่นี้ก็เสร็จนะครับ ต่อไปนะครับมาสคาร่า ก็คือนัทเป็นคนที่ขนตาสั้นมาก แล้วก็ทีนี้ต้องการใช้มาสคาร่านะครับ ก็คือแบบตัวดีตัวเดิมนะครับของ Maybelline ตัวนี้เลยนะครับ Maybelline Hyper Cool Waterproof นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาล แต่จริงๆแล้วนัทใช้ได้ทั้งสีน้ำตาลแล้วก็สีดำเนาะ แต่ตัวนี้บอกเลยว่าติดทนดีมากนะครับ ปิดดีมาก ก็นัทไม่ต้องการให้มันยาวมาก ก็ให้มันมีเป็นเส้นเป็นเส้นนิดนึงเนาะ โอเค แค่นี้ เห็นไหมนิดเดียว จริงๆแล้วคนที่มีขนตาเยอะก็คือดูแบบน่ารักมากนะครับ ก็คือเราไม่ยอมนะคะ เราก็ต้องมีขนตานะคะ เพื่อเป็นเพื่อให้มันดูแบบเบลๆนะครับ everyday ทุกวัน ดูแลแบบน่าเข้าหาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย ก็คือถ้ามีขนตายาวคือเสน่ห์แรงอะเห็นไหมมันก็จะเป็นมิติได้ดีมากๆขึ้น ก็จะแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีการกรีดอะไรเนอะ เพราะว่าเราเป็นอย่างนี้เนาะ ก็แต่งได้แค่นี้ที่เป็น look everyday นะสุดท้ายนะครับ ในส่วนของการเติมเต็มก็จะเป็นในส่วนของลิปนะครับ ก็ตัวบำรุงนัทก็จะใช้ตัวดีตัวเดิมของนัทตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นของ laneige นะครับ laneige ตัวนี้ขนาดแค่ สาม หรือ ห้า กรัมนี่แหละ คือขนาดนิดเดียวแต่ว่านัทซื้อเป็นหลายแพ็คหลายหลายอันหลายกระปุกเนาะ เอามาซื้อมาหลายกระปุกก็คือเอามาตุนไว้นะครับ ก็จะบำรุงเป็นลิปมัน มันก็เหมือนเหมือนลิปมันอะเนาะต่อไปสีลิปที่นัทจะใช้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วบอกเลยว่ามัน อ่า ออกเข้มนิดหน่อยนะครับ แต่มันใช้ได้นะครับ ก็อย่าทาเยอะเนาะ ตัวนี้เป็นลิปแมตต์เลยนะครับ สีลิปที่นัทชอบก็จะเป็นสีที่มีความเป็นโน้ต มีความเป็นส้ม มีความผสมชมพูนิดหน่อย ผสมน้ำตาลนิดหน่อย อะไรแบบนี้ ก็คือจะเป็นสีประมาณนี้ ก็คือเป็น เป็นสีอิฐเนาะ เนาะ นึกภาพออกเนาะ ยี่ห้อที่นัทใช้อยู่ก็จะเป็นของ in two it นะครับ Professional ตัวนี้เลย in two it Professional Liquid Matte นะครับ ก็คือแบบติดทนมาก ถ้าไม่ได้ลงลิปมันก่อนมันจะติดมากกว่านี้นะครับ แต่นี่นัทลง ลิปมันก่อนเป็นตัวบำรุงก็ มันสามารถเกลี่ยได้ง่ายก็คือแล้วก็เราสามารถทาให้มันอ่อนได้ ก็จะใช้มือในการเกลี่ยได้เลยนะครับ แบบนี้เลยแค่นี้เลยเป็นลุค everyday ของนัททุกวันนะคะหวังว่าใครที่ชอบนะครับก็กดไลค์กด subscribe นะครับของนัทเดี๋ยวนัทจะถ่ายรูปนะครับเอาไว้ลงหลังคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะครับในทางช่องของนัทนะครับ Venus Magic-Mirror เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆให้ชมกันต่อไปเนาะโอเคบ๊ายบาย
Everything sucks. Just kidding. Everything is better than it used to be. I didn't write a song about my ex today. Oh wait. Um, but I called my friends and I told them we should hang out if it makes sense, 'cause I miss them and I hate being.